สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ สิมาผัดกะเพรารวมครับมื้อนี้ มีกุ้งมีหมูครับ ดอกกะหล่ำแล้วก็หอมหัวใหญ่ครับใบกะเพราครับผม รอชมนะครับพี่น้องบ่าวบาสสิเฮ็ดให้พี่น้องรับชมครับ ครับเดี๋ยวเราก็สิตำบักพริกกระเทียมครับพี่น้อง ครับ ตำบักพริกกับกระเทียมครับผม ครับหลังจากเราตำกระเทียมพริกแล้วก็เทน้ำมันเลยครับผมบัดนี้ หลังจากเทน้ำมันแล้ว น้ำมันร้อนแล้วครับพริกนี่ครับพริกเราครับ ครับพริกเราตำไว้ครับเอาลงเลยครับ คั่วพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนครับ ครับเราคั่วพริกให้หอมแล้วกระเทียมหอมแล้ว เอาหมูลงครับบัดนี้ สูตรบ่าวบาสสิบ่ใส่น้ำนะครับ
อ้าวแก้วว่าดีนะ
ครับหลังจากผัดหมูสุกแล้วเอากุ้งลงเลยครับพี่น้องบัด กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆครับ ครับหลังจากผัดกุ้งสุกแล้วก็สิมีผักครับพี่น้อง ผมผัดกะเพราสูตรผมสิใส่ หอมหัวใหญ่ครับแล้วก็ ดอกกะหล่ำครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ครับเราก็สิปรุงเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับผงนัวครับ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งครับพริกไทยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับใบ กะเพราครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพรากุ้งสดหมู สูตรบ่าวบาสครับผม สูตรบ่าวบาสสิใส่นี่แหละครับ ใส่กะหล่ำครับผม ดอกกะหล่ำกับไอ้หอมหัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมตักใส่จานเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมทานแล้วครับ กะเพรากุ้งสดครับ ใส่หมูนำครับ ครับ ฝากคลิปนี้นำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบาสนำแหน่ครับผม คันคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ